วันนี้เพิ่งได้พัสดุมาถึงวันแรกทุกคน ผมสั่งโดรนนะ ฟังไม่ผิดโดรน คือผมอยากได้ภาพมุมสูง แล้วก็ในราคาที่ไม่สูงมาก คราวนี้ ปกติเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็จะไปซื้อตามร้านเนาะ แต่ผมลอง ดูครับว่าเราสั่งทาง เนี่ย ส่งทางออนไลน์เนี่ย สั่งทางออนไลน์มันจะตรงปกไหม กับโดรนที่สามารถบินขึ้นได้ ถ่ายภาพมุมสูงได้นะ แกะเพื่อ ถ่ายคลิปแล้วก็เป็นหลักฐานนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันดี เอ็มก็จะแนะนำต่อ แต่ถ้า มันออกมาไม่ใช่อย่างที่เราคิดไว้ อย่างที่เรา ดูรีวิวไว้เนี่ย เราจะได้บอกว่า เชื่อดูอ๋อเปิดกล่องออกมาโอเคครับทุกคน ก็หน้าตากล่อง ดู โอเคนะอ่ะกล่องครับ มีกล่องลังไม่มีอะไรแล้วนะ ผมก็จะออกมาก่อน หน้าตาประมาณนี้ครับ ดูทันสมัยเลยนะ ในครั้งนี้เดี๋ยวผมจะต้องแกะดูข้างใน มันจะเป็นยังไง มันจะเหมือนอย่างที่เราคิดไหม พอเปิดออกมามีกล่องอีกทีทุกคนเป็นกระเป๋า ดำแบบนี้ครับ เดี๋ยวนะ ตรงๆนะผมแบบ โอเค คือ โอเคคน เฮ้ยมันใช่ไหมเนี่ย มันบินได้ไหมเนี่ย นะ ถ่านไม่มีมาให้ทุกคน ไม่มีถ่าน น่าจะใช้ถ่าน นาฬิกาเราทั่วไปนะ นาฬิกาผนัง3ก้อน สำหรับตัวนี้เป็นตัวควบคุม เนาะ แล้วมันให้อะไรมาอีก มันให้ เป็นใบพัดสำรอง เดี๋ยวผมขอแกะก่อนทุกคนเดี๋ยวนี้ก่อน กับกล่องเนี่ยนะ อันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์มันทุกคน เดี๋ยวผมต้องดูคู่มือมันนะ ว่า มันจะยังไงมันหลอกเราไหม ถ้ามันหลอกเราก็ เป็นคู่มือภาษาจีนทุกคนเข้าใจได้ราคานี้นะ แต่ผมต้องการที่ จุดประสงค์คือมันบินได้ไหม แค่นั้นเองนะครับ สรุปแล้วนะครับ มีสายชาร์จมาให้1คน สายชาร์จ มันน่าจะเอาไว้ชาร์จกับ ตัวไหน ไม่แน่ใจนะเนี่ย อันนี้คืออะไร นี่คือตัว เดี๋ยวดูทุกคน ปีกมันก็จะออกมา แบบนี้ แบบนี้ อ๋อไม่ใช่ คือนี่ต้องมาก่อน เดี๋ยวนี้ต้องไปข้างหลัง อ๋อ อ่ะทุกคน คืออย่างนี้ก่อน คือต้องเอานี่มาก่อน แล้วก็มานี่ข้างหลังใช่ปะโอเค หน้าตาแบบนี้ครับ นะ คือผมไม่รู้ว่าจะบินได้ไหม เดี๋ยวต้องลองดูครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาฐานมาใส่ให้ทุกคนดูก่อน แล้วก็ ตัวนี้ นะครับ เสาอากาศเนี่ย คือไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะ แต่มันไม่มีอะไรเลยทุกคน ไม่มีขดลวด แล้วก็ มันไม่น่าใช้เสาอะ เอาไม่เป็นไร แล้วกล้องเนี้ยไม่ใช่กล้อง หรือใช่กล้องหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า มีสายไฟนะ มีสายไฟเข้าไปข้างในทุกคน เดี๋ยวต้องดูเทสอีกที เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันใช้ได้จริงไหมกับ ตัวนี้นะ อ๋อ ตัวนี้มันเป็นเสียบชาร์จแบตทุกคน เอาไว้ชาร์จแบตตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ชาร์จแบตกับต้องถอดแบตออกมาชาร์จ นะ เนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวผมต้อง ติดตั้งแล้วก็ใส่ฐานมา เดี๋ยวผมจะมาดูว่ามันจะบินขึ้นได้ไหม กับโดรนที่ผมสั่งมา เราก็ไม่ได้คาดหวังหรอกแต่ว่าแบบ นะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าว่ามันจะสามารถบินขึ้นได้ไหม แล้ว มันจะถ่ายภาพได้จริงไหม ถ่ายวิดีโอได้เหมือนไหม ถ้ามันถ่ายวิดีโอได้เหมือนอย่างที่ เขาโฆษณา เราจะได้เห็นภาพมุมสูงสำหรับ มุมของเรา โอเคครับ
ครับผมหลังจากที่เมื่อวานเราได้โดรนมาเนาะวันนี้ก็จะทำการทดสอบ การบินนะครับ ว่ามันจะบินได้จริงไหม ผมก็เอาโดรนไว้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ผมไม่มีช่างกล้องถ่ายให้ทุกคน ผมก็จะถ่ายเองนะครับ ช่วงการ ฝึกทดลองขับเนี่ยทุกคนมันอาจจะ มีบางช่วงบางตอนที่โดรนผมบังคับแล้วมัน อาจจะหลุดเฟรมไปต้องขอโทษขออภัยนะทุกคน แต่ว่าผม อยากจะทำให้ทุกคนว่าที่ผมสั่งมาทางออนไลน์มันสามารถบินได้ไหม ปรากฏว่าบินได้ทุกคน แต่สิ่งที่เห็นทุกคนก็เห็นว่า มันบินออกนอกนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถที่ control มันได้ก็ เกิดจากหนึ่งก็คือผมไม่รู้ว่าปุ่มไหนมันกดไปทางไหนบ้าง แล้วก็ยังไม่ได้ชำนาญทุกคน ผมก็เลย เอากลับมานะครับ รอบที่2รอบแรก บินไปชนต้น นะครับไม้ไม่เป็นไร เพราะว่ามันมีตัวป้องกันใบพัดมันอยู่ทุกคน แต่สิ่งที่ผมสังเกตก็คือเมื่อมันไปชนต้นไม้ระบบมันจะถูกตัด เมื่อเราเอากลับมาที่จะให้มันบินใหม่อีกครั้ง เราต้องไปปิดเครื่องนะครับ ปิดตัวสวิตช์ที่ตัวโดรนก่อนนะครับ ทุกคนแล้วก็เปิดใหม่ แล้วก็เปิดตัว บังคับใหม่เหมือนกันนะครับคล้ายๆว่า reset ระบบให้มันกลับมาเริ่มต้นใหม่ ครั้งที่2ผมทดสอบบินครับทุกคน ก็พยายามจะบังคับเหมือนจะบังคับได้ มันก็บินไปข้างหลังผม ผลสุดท้ายมันก็ไปชนที่โอ่งนะโอ่งน้ำนะครับ ก็ไม่เป็นไรผมก็เอากลับมานะครับ เป็นครั้งที่2นะครับ รอบ2ก็คือไปชนโอ่งทุกคน อย่างน้อยๆครั้งนี้ก็ทดสอบว่ามันไปชนกับโอ่ง ซึ่งเป็นของแข็งมันก็ ไม่มีการชำรุดนะ แต่ก็ถ้าบ่อยๆก็ไม่แน่ทุกคน เอากลับมาทดสอบครั้งที่3ครับ กับการทดสอบว่ามันบินบังคับได้ไหม รอบที่3ผมเหมือนจะบังคับได้ทุกคน แต่นะครับ มันก็ยังไม่เหมือนจะได้แต่ไม่ได้ทุกคนเหมือนจะนิ่งเลยจะไม่ก็ยังไม่นิ่งนะ มันก็อ้อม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 ไปด้านหลังผมพยายามจะบังคับให้มันมาด้านหน้านะ มันก็เหมือนจะนิ่ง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 ทุกคนผลสุดท้ายก็ไปชนกับผนังบ้านนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ดูก่อนว่าเป็นไรไหมตอนมันชนเนี่ยผมบอกเลยว่าผมก็แอบตกใจอยู่นะว่าเออมันจะหักแตกไหมอย่างเงี้ยปรากฏว่าเหมือนเดิมทุกคนยังอยู่ในสภาพโอเคนะครับ ความปลอดภัยนะครับของระบบมันก็ถือว่าโอเคนะ เมื่อไหร่ที่มันเกิดการชนทุกคน ระบบของเครื่องมันจะถูกตัดอัตโนมัตินะ มันก็ดีอย่างหนึ่ง ผมทดสอบครั้งที่ 4 ทุกคน ปรากฏว่ามันตกข้างหน้าผมนี่เองนะครับ แล้วก็ใบพัดไปพันกับหญ้านะครับ ทุกคน 1 ใบพัด แล้วก็อีก 3 ใบพัดก็ทำงานอยู่แต่ว่าโดรนมันจะไม่ขึ้นนะทุกคน ผมก็ทำการเอาหญ้าออกเนาะ แต่อยากจะบอกว่าต้องปิดเครื่องนะครับ ด้วยการปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอาหญ้าออกนะ อันนี้ก็มาทดสอบทุกคนว่าสามารถบินได้จริงๆทุกคน